กลางป่าลึกที่เต็มไปด้วยหมอกและเงามืด มีญ่ายืนอยู่หน้าหอคอยลึกลับที่ไม่มีใครรู้ว่ามันสร้างขึ้นมาเมื่อใด แสงจากหน้าต่างบานเดียวสะท้อนออกมาเหมือนกำลังเรียกเธออยู่ ภายในหอคอย มีญ่าพบกล่องกระดาษใบหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าๆ ลำแสงจากหน้าต่างส่องกระทบกล่อง ราวกับมันกำลังรอให้เธอมาเปิด เธอค่อยๆ เปิดกล่องออก แสงสีทองอบอุ่นพุ่งขึ้นมาจากภายใน ดวงตาของมีญ่าฉายแววอัศจรรย์ เหมือนบางสิ่งกำลังจะเริ่มขึ้น เธอเดินตามแสงของกล่องไปยังประตูลับที่กำแพงหิน เมื่อเข้าใกล้ ประตูกลับสว่างขึ้นเอง มีญ่ากอดกล่องไว้แน่น แล้วตัดสินใจก้าวเข้าไป บันไดหินทอดยาวลงไปในโพรงลึก สองข้างทางมีพืชเรืองแสงส่องแสงสีฟ้าอ่อนๆ มีญ่าก้าวลงไปช้าๆ โลกใบใหม่กำลังรออยู่ข้างล่าง เธอมาถึงหมู่บ้านเรืองแสงใต้ดิน บ้านไม้เล็กๆ ล้อมรอบลำธารและพืชประหลาดที่เปล่งแสง ทุกอย่างดูเงียบสงบ ราวกับเวลาหยุดหมุน ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน ผู้เฝ้าประตูปรากฏตัว เขายื่นไม้เรืองแสงมาให้มีญ่า พร้อมเอ่ยเบาๆ เจ้าคือผู้ถือกล่องโลกนี้ตอบรับเจ้าแล้ว กล่องในมือเธอเริ่มเปล่งแสงหลากสี ภาพบ้านกระดาษและต้นไม้จากกล่อง ลอยออกมาเคลื่อนไหวรอบตัวเธอ มีญ่ายิ้ม เธอจำภาพเหล่านี้ได้ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ภาพจำลองกลายเป็นของจริง บ้านหลังเล็กๆ โผล่ขึ้นจากพื้นหญ้า ต้นไม้เรืองแสงเติบโตเบื้องหลัง โลกในกล่องกลายเป็นจริงแล้ว เด็กๆวิ่งเล่นรอบๆมีญ่า ผู้เฝ้าประตูพูดเบาๆ ข้างหูเธอ ทุกสิ่งที่เจ้าวาดมีอยู่จริง เพราะเจ้าคือผู้สร้าง ที่ปลายหมู่บ้านมีประตูโบราณฝังอยู่ในต้นไม้ใหญ่ มีญ่าก้าวเข้าไปยื่นมือแตะประตูที่สว่างขึ้น กล่องในมือเธอก็เปล่งแสงตอบกลับ ประตูเปิดออก โลกอีกใบอยู่ตรงหน้าเกาะลอยฟ้า บ้านกลางอากาศ และมิติที่ไม่มีขอบเขต ในใจกลางมิตินั้น มีกล่องเรืองแสงรอเธออยู่ โลกนี้ยังไม่จบมีเสียงกระซิบเบาๆ ในตอนต่อไปมีญ่าจะพบกับของบางอย่าง ของที่เธอเคยลืมไปแล้วว่าเคยมี ของที่เธอเคยวาดไว้ตอนเด็ก แต่ทำไมมันถึงมาอยู่ในโลกนี้ และใครกันแน่ที่ส่งมันมาให้เธอ โลกที่มีญ่าเห็น คือภาพฝันหรือความจริง กล่องที่ดูธรรมดา กำลังจะพาเธอไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด และในตอนต่อไป เธอจะได้พบกับบางสิ่งที่เคยลืม ติดตามต่อได้ในตอนที่สี่ โลกที่เธอเคยลืม